ลองจินตนาการดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเราสามารถสลับดวงตากับสัตว์ต่างๆได้ เห็นสี่แยกตรงนั้นไหม มีคนขับรถฝ่าไฟแดงไปและทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงไปหมด ชายผู้เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุนี้อ้างว่าสัญญาณไฟจราจรเสีย แต่ที่เขาไม่สามารถเห็นสัญญาณไฟสีแดงได้ ก็เป็นเพราะตอนนี้เขามีดวงตาของผึ้งอยู่ต่างหาก ตาของผึ้งมองเห็นได้แค่5สีที่ตามนุษย์มองไม่เห็น และนั่นจึงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับไฟจราจร ตูม ทันใดนั้นก็มีรถอีกคันเสยเข้ามาเพิ่ม ทีนี้คนขับจะมีข้ออ้างว่ายังไงอีก อ๋อ ตาของกระทิงที่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนใช่ไหม หล่อเล่นน่ะ ใครๆก็คิดว่ากระทิงไม่ชอบสีแดง แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อที่ผิด กระทิงไม่ได้โมโหเพราะสีแดง พวกมันมองไม่เห็นสีแดงเลยด้วยซ้ำ เพราะดวงตาของมันบอดสีบางส่วน และสามารถจับได้เฉพาะสีเหลือง เขียว น้ำเงิน และม่วงเท่านั้น การเคลื่อนไหวต่างหากที่เป็นตัวกระตุ้นให้มันโจมตี ลองมาดูที่ห้องเรียนกันบ้าง ชายคนนี้กำลังทำข้อสอบโดยที่เขาไม่ได้อ่านหนังสือเตรียมมาเลย โอกาสเดียวของเขาคือต้องพยายามลอกคำตอบจากคนที่นั่งข้างๆ ถือว่าโชคดีที่เขาไม่จำเป็นต้องเอนตัวเพื่อไปแอบดูคำตอบของคนอื่นเลย เพราะเขามีดวงตาของกิ้งก่าคาเมเลียนที่ทั้งสองข้างสามารถเคลื่อนไหวอย่างอิสระแยกจากกันได้ เขาจึงแอบชำเลืองมองคำตอบและแอบเฝ้าระวังครูคุมสอบได้ในเวลาเดียวกันโอ้โอ ดูเหมือนว่าคุณครูจะจับไตได้ซะแล้วสิ แม้ว่าเขาจะนั่งอยู่หลังห้อง แต่ครูคุมสอบก็สามารถเห็นเขาได้อย่างชัดเจน เนื่องจากเธอมีดวงตาที่เฉียบคมที่สุดในโลกของนกอินทรีนั่นเอง เธอมองเห็นได้ไกลกว่ามนุษย์9เท่า และสามารถโฟกัสวัตถุเล็กๆที่อยู่ไกลออกไปได้ถึง3กิโล ยังไงพ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่รอดแน่ๆ แม้ว่าเขาจะนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่อยู่ห่างออกไปจากมหาวิทยาลัยถึง 2-3 บล็อกถนน นอกจากนี้ตาของอินทรียังสามารถแยกแยะสีได้มากที่สุดในโลกอีกด้วย โลกของมันจึงสดใสกว่าโลกที่เรามองเห็น ถ้าโลกนี้มนุษย์สามารถสลับดวงตากับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ ฉันพนันได้เลยว่าดวงตาแมวจะเป็นตัวเลือกที่ฮิตที่สุด แล้วคุณจะได้เห็นว่าผู้คนมาเข้าคิวยาวเหยียดพร้อมความหวังที่จะได้ครอบครองม่านตาแนวตั้งอันแสนลึกลับนี้ ว่าแต่มันมีอะไรพิเศษล่ะ แมวสามารถมองเห็นได้แค่เฉดสีน้ำเงินและเขียวเท่านั้น พวกมันจะสับสนระหว่างสีแดงและชมพู แต่เมื่อถึงตอนกลางคืน ตาของแมวจะมีประสิทธิภาพมาก แมวมักจะออกล่าในตอนเช้ามืดและตอนค่ำ พวกมันสามารถมองเห็นแม้กระทั่งหนูตัวเล็กๆที่กระโดดจากพุ่มไม้ไกลๆในที่มืดได้ จำไว้นะ นักล่าทั้งหลาย และขอแย้งความเชื่อที่ว่าสุนัขไม่ได้มองเห็นเป็นสีขาวดำ จริงๆแล้วพวกมันไม่สามารถแยกแยะสีแดงและเขียวและเฉดสีเทาส่วนใหญ่ได้ ดังนั้นถ้าคุณมีดวงตาแบบสุนัขหากคุณมองเห็นพระอาทิตย์ตกคุณจะเห็นภาพเป็นแบบนี้ นอกจากนั้นพวกมันส่วนใหญ่ยังมีสายตาสั้นด้วย โดยมีค่าเฉลี่ยวิสัยทัศน์อยู่ที่ 20-75 เท่านั้น คุณอาจไม่สามารถมองเห็นสายรุ้งสวยสดใสที่อยู่ไกลๆได้อีกต่อไป แต่อย่างน้อยคุณอาจใช้สายตาและห้อยอ้อนวอนเพื่อให้ได้ทุกอย่างที่ต้องการได้ และถ้าคุณอยากมองเห็นอะไรแบบแปลกสุดขั้วแล้วก็ลองใช้สายตาของงูสิ ใช่แล้ว นอกจากคุณจะมีเลนส์ดวงตาเป็นสีขาวแล้ว คุณยังจะได้มองเห็นภาพจากการจับความร้อนแบบงูอย่างแท้จริง ด้วยการตรวจจับภาพจากความร้อน งูสามารถมองเห็นแม้แต่สิ่งเล็กๆที่เปลี่ยนแปลงในอุณหภูมิต่างๆ และสร้างขึ้นมาเป็นภาพจากสิ่งต่างๆรอบๆตัว ถ้าคุณหมอมีดวงตาแบบงู เขาจะสามารถบอกได้เลยว่าผู้ป่วยคนไหนมีไข้ และแน่นอนคุณจะไม่มีโอกาสชนะใครได้เลยในการเล่นซ่อนหา แต่ถ้าคุณอยากเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดในโลก คุณต้องใช้ดวงตาแมลงวัน นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าพวกมันมองเห็นโลกของเราแบบ slow motion นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงตีมันด้วยหนังสือพิมพ์ไม่ได้สักที นอกจากนั้นพวกมันยังสามารถมองเห็นได้เกือบ 360 องศา ดังนั้นจะไม่มีใครสะกดรอยตามคุณได้ แต่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือ เนื่องจากตาของแมลงวันประกอบด้วยจอรับภาพหลายพันจอ ดังนั้นภาพที่เห็นจึงเหมือนเป็นภาพแบบโมเสกหรือเหมือนทีวีที่มีความละเอียดต่ำ แล้วแบบนี้ฉันจะชกใครโดนไหมเนี่ย แล้วถ้าเป็นตาที่มีขนาดเท่าจานข้าวล่ะ เฮ้ ฉันหน้าตาโตเสมอแหละเวลาที่เห็นอาหาร แต่นี่คือขนาดดวงตาของคุณ ถ้าคุณมีตาของหมึกยักษ์ หวังว่าศีรษะของคุณจะรับน้ำหนักมันไหวนะ แม้ว่าตาของพวกมันแทบจะไร้ประโยชน์สำหรับโลกมนุษย์ แต่มันกลับมีค่ามหาศาลเมื่ออยู่ใต้น้ำ พวกมันมองเห็นได้แม้ในแสงสลัวที่อยู่ห่างออกไป 120 เมตร ซึ่งทำให้พวกมันสามารถหลบเลี่ยงวาฬที่หิวโหยหรืออันตรายอื่นๆได้ ความจริงพวกเราก็มีตาโตพอๆกับมันเหมือนกันนะ โดยเฉพาะเวลาที่ไปทานบุฟเฟ่ไงล่ะ แต่แบบนั้นมันน่าจะเรียกว่าดวงตาแห่งความหิวโหยมากกว่านะ ว่าไหม และสำหรับคนที่ชื่นชอบชีวิตยามราตรี พวกเขาคงอยากได้ตาของนกฮูกเป็นแน่แท้ เพราะมันสามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่าในบรรดาสัตว์ทั้งหมด ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหลงทาง หลังจากกลับจากไปเที่ยวผับยามค่ำคืน แต่โชคร้ายหน่อยนะ ที่คุณจะต้องสูญเสียการมองเห็นสีต่างๆไป นอกจากนั้นตาของคุณจะไม่สามารถกลอกไปมาได้ คุณจึงต้องหมุนคอไปรอบๆแทน แต่ข้อดีก็คือการหมุนคอได้ถึง 270 องศา อาจช่วยให้คุณหารถตัวเองเจอได้ง่ายขึ้น เวลาจอดในลานจอดรถที่พลุกพล่าน ส่วนบางคนอาจโชคร้ายสักหน่อยในการเลือกดวงตาใหม่ อย่างเช่น ตาของคางคก พวกมันจะมองเห็นได้เฉพาะวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวเท่านั้น ลองจินตนาการว่าคุณกำลังวิ่งตามผู้ร้ายอยู่ แต่เขาเกิดหยุดวิ่ง เขาก็จะหายตัวไปต่อหน้าต่อตาคุณเลยทีเดียว แม้คุณจะพลาดโอกาสนั้นไป แต่อย่างน้อยก็ยังจับแมลงวันที่บินผ่านไปได้อยู่นะ สำหรับดวงตาของหอยทาก คุณจะสามารถมองข้ามหัวคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าในโรงหนัง หรือในสนามฟุตบอล หรือแม้กระทั่งมองเข้าไปในหูของตัวเองได้ และคุณจะมองเห็นทุกอย่างเป็นภาพขาวดำที่เลือนราง แม้ดวงตาหอยทากจะสามารถรับรู้แสง ความมืด และการเคลื่อนไหวได้ แต่มันไม่สามารถรับรู้สีหรือรายละเอียดได้มากนัก ดังนั้นระวังอย่าเดินไปชนประตูเข้าล่ะ ตาของค้างคาวอาจไม่มีประโยชน์มากนัก นอกจากคุณจะมีหูแบบพวกมันด้วย เพราะพวกมันทั้งคู่จะช่วยให้คุณรับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัวด้วยการใช้เสียงสะท้อน ค้างคาวใช้การฟังคลื่นเสียงที่สะท้อนออกมาจากพื้นผิวต่างๆ และทำการกำหนดรูปร่าง และระยะของวัตถุนั้นๆ นี่คือวิธีการรับรู้ภาพต่างๆในโลกของพวกมัน แน่นอนว่าคุณจะต้องทำความคุ้นเคยกับการตะโกนดังๆ เพื่อให้รู้ทิศทางที่คุณกำลังจะไป และทำใจไว้ด้วยว่าคนที่เดินผ่านคุณไปมาจะต้องมองคุณด้วยสายตาแปลกๆแน่ๆ ตัดภาพมาที่ทะเลทรายกันบ้าง โอ้ไม่นะ มันกำลังเกิดพายุทรายขนาดใหญ่ แต่มันทำอะไรคนที่มีดวงตาของอูฐที่อยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะพวกมันมีขนตายาวที่สามารถปกป้องดวงตาจากทรายได้ และที่สำคัญที่สุดมันมีเปลือกตาชั้นที่ 3 ที่มีความบางมากๆ จนคุณมองทะลุมันไปได้ ซึ่งนั่นถือเป็นเกราะป้องกันดวงตาชั้นดี เหมือนฟิล์มป้องกันหน้าจอมือถือของคุณนั่นเอง คุณเคยสังเกตไหมว่าแว่นตาที่อยู่บนหมวกของนักบินมีลักษณะคล้ายตาของแมลงปอ ตาของพวกมันจะต้องมีประโยชน์ในห้องนักบินอย่างแน่นอน เพราะแมลงปอมีดวงตาพิเศษเล็กๆ 3 ดวงไว้ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ในเสี้ยววินาที ทำให้พวกมันล่าเหยื่อได้ด้วยเทคนิคการเคลื่อนไหวอันโลดโผน มันยังมีมุมมองแบบ 360 องศา และมีความไวต่อแสงถึง 11 ประเภท ส่วนการมองเห็นของหอยมือเสือยักษ์จะทำให้วิสัยทัศน์ของคุณเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ พวกมันไม่มีดวงตาจริงๆ ที่ทำให้มองเห็นวัตถุต่างๆรอบตัว แต่มันมีอวัยวะอื่นเป็นร้อยๆอันที่ทำหน้าที่คล้ายดวงตา เพื่อคอยแยกแยะแสงและการเคลื่อนไหว ดังนั้นสมองของพวกมันจึงสร้างภาพขึ้นมา ต่างจากภาพปกติในสภาพแวดล้อม ซึ่งจะดูเหมือนกลุ่มของกาแล็กซี่ในอวกาศเลยทีเดียว ภาพที่มันเห็นคงจะคล้ายกับเวลาที่คุณพยายามหรี่ตาให้เล็กที่สุดละมั้ง แล้วมันจะมีประโยชน์กับเราไหมนะ ให้คุณตัดสินใจเอาเองแล้วกัน เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส